สวัสดี <laughs> เราเห็นเขาทำกันเยอะแยะเลย เราก็เลยไปซื้อมาทำบ้าง โคอาล่ามาร์เขาบอกว่าเขย่าห้าพันครั้ง โอ้ยแสง เขย่าห้าพันครั้งแล้วมันจะกลายเป็นช็อกโกบอล ไม่ต้องถึงห้าพันหรอกแต่เราว่ามันน่าจะได้แล้ว เพราะว่ามันไม่มีเสียงแตกๆแล้วแหละป๊าป๊าแกะ เขย่าจนโอ้โหเขย่าเดินดูกล้าม ดูกล้ามหน่อย <laughs> หน้าไม่ต้อง มาเร็ว พอแล้ว ดูกันว่าสำเร็จไหม
มาแกะกัน อยากรู้เหมือนกัน เอ๊ะเอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย ได้หรือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยมีดทิ่มหน้าวะล่ะ
เออเออ ว้าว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  นี่โอ้น่ากินด้วย
กลมดิกไอ้เหี้ย สร้างความยากการกิน
กลมมากด้วย
อ่ะ ผ่าดูดิ ข้างในเป็นไง
อืมสีสวยด้วย ช็อกชิปช็อกชิป
อ่า เฮ้ ไปละ สำเร็จ สรุปว่าสำเร็จนะ บ๊ายบาย กดด้วย